สวัสดีจ้าพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะ 0840659180 จ้ะ พี่จ๋ารายการแรกนะ รายการแรกเดี๋ยวพี่หนูให้ดูเป็นพระบูชาก่อนนะพี่นะหนูได้เป็นพระบูชา ของหลวงพ่อเดิมมาพี่นะคะ มีตรงนี้มีรอยจานนะพี่นะตรงนี้มีรอยจาน หนูขออนุญาตวัดหน้าตักนะพี่นะ หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ6นิ้วจ้ะพี่ส่วนสูงนะจะอยู่ที่ประมาณ7 ครึ่งจ้ะ กว้าง6สูง7 ครึ่งตรงนี้จะมีลงทองหน่อยๆจ้ะพี่ ตรงนี้ก็จะมีเป็น เอกลักษณ์หรือยันหลวงพ่อเดิมพี่นะเนี่ยค่ะ ใต้ฐานจ้ะพี่จ๋านะคะไม่ต้องพูดถึงสวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋าพระบูชาองค์นี้นะหนูขอไว้ในราคา 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความกรอบขององค์พระนะเนี่ยค่ะพี่สวยงามมากพี่นะคะ ตามสภาพเลยพี่นะคะหมอมาได้แบบนี้เลยจ้ะพี่สภาพเดิมๆบนหิ้งเลยจ้ะพี่สภาพเดิมๆบนหิ้งเลยนะนะคะเป็น เขียนว่าหลวงพ่อเดิมพี่นะนะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์โทรหาหนูเลยนะคะ 0840659180 จ้ะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนะคะสวยงามมากพี่นะคะ รายการนี้ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทส่วนรายการนี้เป็นสร้อยพี่ เป็นสร้อยไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรพี่ 1,500 บาทเช่นกันพี่นะคะมีห่วง1ห่วง2ห่วงด้านหลังอีก1ห่วงเป็น3ห่วง ใต้ฐานนี้มีอีก1ห่วงนะพี่เป็น4ห่วงสามารถใส่พระได้4องค์พี่นะคะ นะคะพี่อันนี้จะเป็นรูปช้างพี่นะคะ เม็ดโตๆอย่างนี้เลยพี่นะคะสวยงามมาก สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะเส้นนี้นะพี่นะเส้นนี้นะพี่นะ เส้นนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะภาพไม่ชัดพี่ไลน์มาเลยจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะ 0840659180 จ้ะ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่เป็นสร้อยไม่ทราบเนื้อพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ 1,500 บาทพี่ ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ แป๊บหนึ่งจ้ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งพี่ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ พระบูชาพี่สวยงามมากสวยงามจริงๆพี่มีองค์เดียวนะ ลูกค้าเห็นแล้วรีบโทรมาเลยนะจ๊ะ รีบโทรมาเลยนะจ๊ะช้าหมดอดนะจ๊ะเพราะว่ามีแค่ องค์เดียวจ้ะ โอเคไหมจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ <laughs> อาคิเมโนโตะนะจ๊ะพี่ 1,500 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้ายันนะพี่นะผ้ายันนี้หนูไม่ทราบหลวงพ่อพี่หนูให้ในราคา500 บาทพอจ้ะ ไม่ทราบหลวงพ่อจริงๆจะพี่จ๋าได้มาสภาพนี้ก่อๆไว้จ้ะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จริงๆไม่ทราบหลวงพ่อจะพี่ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะนะ500 บาทพอจ้ะ สวยงามมากพี่นะคะ 500 บาทนะพี่นะนะคะ ปลายทาง50 บาทพี่นะคะเก่ามากพี่ดูความเก่านะเก่าจริงๆไม่ทราบหลวงพ่อพี่ ไม่ทราบหลวงพ่อจริงๆ500 บาทพอจ้ะ เพราะว่าไม่ทราบหลวงพ่อ นะจ๊ะ ตามสภาพเลยนะจ๊ะนะคะ500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ รายการนี้เป็นถุงผ้าเขียนว่าของหลวงปู่ทิมนะพี่นะ มาพร้อมถุงผ้าถุงซิปเป็นขุนแผนจ้ะ เป็นขุนแผนพี่ซูมกล้องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เป็นขุนแผนพี่นะคะ พี่จ๋า600 บาทจ้ะด้านหลังจะเป็นพระพิฆเนศเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญพระพิฆเนศจ้ะพี่นะคะ2 องค์เลยเนี่ย2 เหรียญเลยพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋า600 บาทจ้ะนะคะ เป็นถุงซิปเก่าๆนะพี่นะแล้วก็พร้อม ถุงผ้าอย่างนี้พี่นะคะ พี่จ๋าเซตนี้600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เหรียญพร้อมตะกรุดหลวงพ่อกันพี่อันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดเป็นตะกรุดคู่นะคะพี่นะคะเป็นตะกรุดคู่พี่นะคะ เก่าๆเหมือนมีลงรักนิดนึงนะพี่ตามภาพนะนะคะ สวยงามมากพี่รายการนี้700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋า เป็นมีดพี่ตามสภาพนะเพราะว่าส่วนตัวเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะนะคะ นะคะพี่ อันนี้น่าจะเป็นน้ำหยดเหงื่อแม่ค้าหรือเปล่า น่าจะเป็นเหงื่อแม่ค้าแล้วมั้งคะพี่นะคะ มีรอยจานพร้อมพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะเป็นของหลวงปู่สุขนะพี่นะ เป็นของปู่สุขวัดปากคลองเป็นมีดทรงปลายแหลมพี่นะคะ พี่จ๋า 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะเขียนว่าปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่นะคะนานๆจะเจอนะคะพี่ขามีหลวงปู่สุขนะนานๆจะมีมาทีนะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากพี่นะคะเล่มนี้ 1,500 บาทจ้ะพี่ เล่มนี้ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นมีดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ สีพึ่งหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งพี่ มาพร้อมใบคาถาบูชาเมียพี่นะคะ มาพร้อมใบคาถาบูชาเมียพี่ท่องนะโม3จบพี่นะคะ ด้านในจะเป็นสีพึ่งสีเขียวเปิดมาพี่สวยงามมากมีปลา1ตัวมีตะกรุด1ดอก เซตนี้ชุดนี้พี่จ๋า600 บาทจ้ะ เซตนี้ชุดนี้พี่600 บาทพี่ฟังไม่ผิดจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เป็นสีพึ่งหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะพี่ๆท่านใดสนใจนะพี่นะภาพเบอร์แม่ค้าไปไวเนี่ย พี่ตามไม่ทันเนี่ยพี่โทรหาหนูเลยพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะหรือว่า add ไลน์มาได้เลยจ้ะพี่นะคะ ตรงใต้ฝั่งนี้เขียนว่าทาบพี่นะนะคะสวยงามมาก600 บาทพอจ้ะพี่หลวงพ่อทาบจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋า มาเป็นเม็ด ของอะไรเอ่ยปูดูพี่นะคะ600 บาทพอจ้ะนะคะ มี ยันชัดเจนพี่นะคะ เป็นของปูดูนะพี่นะนะคะสวยงามมาก นะจ๊ะพี่พร้อมกล่องนะ600 บาทพอจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นราหูจ้ะพี่นะคะไม่ทราบเนื้อพี่500 บาทจ้ะ ไม่ทราบเนื้อว่าทำมาจากอะไรพี่เหมามาได้แบบนี้จ้ะพี่นะคะเหมามาได้บ้านๆเลยพี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ ของหลวงพ่อกวยพี่จังหวัดชัยนาทเหรียญ พี่เหรียญ ขายตามสภาพพร้อมถุงซิปเก่าๆ500 บาทพอจ้ะ2521พี่หนุมานถือธงพี่นะคะ2521พี่นะคะ เป็นหนุมานถือธงพี่นะคะสวยงามมากจ้ะค่ะ500 บาทพี่พร้อมถุงซิปนะมีเหรียญเดียวพี่500 บาทจ้ะ พระง่างตาแดงพี่นะคะ พระง่างตาแดงตัวนี้700 บาทพี่นะคะ ได้มา2ตัวอันนี้คือตัวที่1พี่ อันนี้คือตัวที่1จ้ะพี่จ้ะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะพี่นะคะ ตาแดงๆพี่700 บาทตัวที่1ตัวที่2อันนี้หนูไม่ทราบว่างั่งหรือชัยนะพี่นะนะคะแต่น่าจะเป็นงั่งพี่นะคะ อันนี้800 บาทพี่นะคะ ตัวนี้800 บาทพี่ตัวนี้สวยงามมากแบบนี้หายากนะพี่นะนะคะ ตัวนี้800 บาทหลังยันพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่นะคะสวยๆเลยพี่นะคะ ตาเขาจะออกส้มๆนะพี่นะตัวนี้ตาจะออกส้มๆพี่นะคะ800 บาทจ้ะ ส่วนนี้เป็นพระกุวัดลาดพี่ เป็นพระกุวัดลาดพี่นะคะอันนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกุวัดลาดนะพี่นะนะคะสวยงามมาก500 บาทจ้ะ พี่จ๋ากุมารหลวงพ่อกวยพี่600 บาทจ้ะเริ่มกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง เป็นกุมารหลวงพ่อกวยพี่นะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เหรียญพ่อกวย อันนี้600 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญเลื่อมกรอบพลาสติกนะรับประกันน้ำไม่เข้าพี่600 บาทจ้า เหรียญไม่ทราบพี่เป็นทรงพระพุทธหลังยันพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทอันนี้ไม่ทราบลูกสะกดที่ไหนพี่ นะคะถักลวด500 บาทพอจ้ะ ไม่ทราบนะพี่ขายตามภาพนะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดกล่องไม้ขีดเนื้อว่านพี่500 บาทจ้ะนะคะ เป็นพิมพ์2หน้าพี่นะนะคะ เป็นกล่องไม้ขีดพี่500 บาทจ้า ขุนแผนพี่รายการนี้เขียนว่าอะไรเอ่ยเป็นเหรียญปู่ทิมนะ เจริญพรบนพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนจ้ะอันนี้ก็ขุนแผนเหมือนกันพี่500 บาทนะ แต่อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าขุนแผนอะไรพี่นะคะได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะหลวงพ่อทวดนะพี่เนื้อว่านนะ500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่นะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้าพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่พี่ องค์นี้ไม่ต้องพูดถึงพี่สวยงามมากนะคะ เป็นพระกิ่งเก่าๆนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นกิ่ง7รอบวัดวรพี่นะคะ เป็นกิ่ง7รอบวัดวรด้านหลังจะต่อโค้ดเลข7เห็นไหมเนี่ยตรงนี้พี่ ต่อโค้ดเลข7นะพี่นะคะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ อุปคุปถือบัวพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ หลังยันพี่นะคะ หลังยันพี่นะคะ500 บาทจ้า สังกระจายหลังยันพี่นะคะ500 บาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่อันนี้ไม่ทราบพี่ รูปหล่ออะไรเอ่ยแม่ค้าไม่ทราบที่นะพี่นะเนี่ยค่ะ ทรงคล้ายๆชัยวัดแต่ไม่มั่นใจพี่500 บาทจ้ะอันนี้ก็500 บาทพี่นะคะ นะคะพี่ จับขอบอย่างนี้เลยจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเหรียญอะไรเอ่ย เริ่มกรอบพลาสติกหลวงพ่ออะไรเอ่ยเนี่ย หลวงพ่อ ไม่รู้ว่าค่ะพี่นะคะ วัดตาอะไรเนี่ยวัดตาลกงอะไรเนี่ย อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีอะพี่นะคะ700 บาทนะพี่นะ เนี่ยเขาเขียนอยู่แต่อ่านไม่ค่อยออกหลวงพ่อจุ้นหลวงพ่ออุ้มเนี่ย ไม่รู้ว่าค่ะพี่นะคะ ไม่รู้ว่าจอจานหรือออ่างพี่นะคะ700 บาทจ้ะ เป็นเหรียญปิดตาพี่นะคะ ทรงหกเหลี่ยม ด้านหลังมียัน500 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่พี่รายการนี้500 บาทจ้ะหลังยันพี่นะคะ สวยงามมากหลวงพ่อทวดพี่นะคะ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ เหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่สวยๆนะ500 บาทจ้ะพี่พระรอดพี่ขายตามสภาพนะองค์นี้เก่ามากพี่นะคะด้านหน้ามองไม่ค่อยเห็นนะด้านหลังเปิดพี่องค์นี้500 บาทพอจ้าปิดตาหลังแบบองค์จะเป็นเนื้อโลหะออกหนักๆหน่อยพี่นะหนักไม่ใช่ว่าหนักจนเวอร์วังนะพี่นะหน่วงๆนิดนึงพี่นะคะ หน่วงๆนิดนึงพี่เป็นปิดตาหลังแบบนะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงปู่ทิมพี่ขออภัยจ้ะ เป็นเหรียญปู่ทิมพี่นะคะสวยงามมากหลังยันพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อนะเนี่ยค่ะ ด้านหลังเขาจะเขียนว่าวัดบ้านแหลมพี่นะคะพ่อบ้านแหลมนะคะพี่ จ๋า500 บาทพอจ้าส่วนรายการนี้พี่ หลวงพ่อท่านฉุยพี่นะคะ รายการนี้700 บาทพี่หลังยันพี่เลื่อมกรอบพลาสติกนะสวยงามมากพี่นะคะรับประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนพี่สำหรับรายการนี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยนะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะ โอเคไหมจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าที่น่ารักนะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนนะแล้วว่าภาพไม่ชัดยังไงนะพี่โทรหาหนูนะหรือ add ไลน์พี่นะเนี่ยค่ะเห็นไหมภาพบูชาสวยงามมากพี่สนใจรายการไหนนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดภาพเบลอแม่ค้าไปไวพี่ตามไม่ทันพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะ0840659180จ้ะฝากคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักทุกคนนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยค่ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า